อาจารย์เชษฐ์ว่ามาเลย เป็นอย่างไรบ้างณเวลานี้
ไม่เป็นไรครับ
มากี่คน
มาสองคน
มาสองคนเหรอ
อีกคนเจ้าเล่ห์ เมื่อเช้ามันไม่สบาย
อันนั้นแหละต้องมาบวชนะไอ้ภรรเมีย
มันไม่ยอม
<laughs> ยังไม่มาครับ
บอกว่าหลวงพ่ออย่าไป
มันดื้อเหรอ
มันนี่นั่นอยู่ มันรู้วันนี้จะมามันรีบบอกเมื่อ
อันนี้
สาธุอ้าว
เช้าไม่สบายกิน
ขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว เทพเทวดาทั้งหลาย พรหมทั้งหลาย มหาเทพทั้งหลายโพธิสัตว์ทั้งหลายได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับญาติโยมขอให้มีฤทธิ์มีเดชมีบุญมีบารมีได้เป็นผู้บรรลุในสิ่งที่ปรารถนาทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด กิตติพจน์นางพรทิพย์คือใคร
คุณพ่อครับ
พ่อเธอเหรอ
เขาศรัทธาหลวงพ่อมากเพราะเขากินน้ำยาหอมแล้วเขาดีมากกินน้ำมนต์
เหรอเขาเป็น
อยากจะมาแล้วเนี่ยครับ
โรคอะไรวะเขาเป็นโรคอะไร
เขาเป็นคล้ายๆอยู่ดีๆก็เหมือนกับเป็น อัลไซ
อัลไซเมอร์
เมอร์ก่อนแต่เขาจำได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นพาร์กินสันตอนนี้พาร์กินสันเหมือนก็จะเป็น
หาย
อ่อนแรงคือขาไม่มีแรงเฉยๆไม่สั่นแต่
แต่ยังสั่นนะเปล่า ถ้ากินยาหอมไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีแรง
ครับ
แล้วจะไม่สั่นเพราะเราเคยให้ไอ้คนปากีสถานมันกินน่ะ
อ
มันจะสั่นื
ม
มันบอกให้มันหลวงพ่อมันทำไมไม่สั่นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มัน
นี่ก็ไม่สั่นแล้วยืนนั่งตัวตรงได้แล้ว
ใช่มันไม่สั่นแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะจำได้ปากีสถานนี่มันจะมาพร้อมกับอัลไซเมอร์ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวสติมันจะคืนมามันจะบอกเฮ้ย
ทีนี้จำอะไรได้หมดเลยแล้วก็เขาจะมาหาหลวงพ่อเพราะว่าเขาจำได้แล้วว่าเขาอ่ะเคยฆ่าหมูตอนสมัยเขาเป็นหนุ่มๆ
จำได้ด้วย อ๋อเหรอเชิญมาเคลียร์บัญชี
ฆ่าหมูเชือดไก่อะไรเงี้ย อยากมา
เขาอยู่เท่าไหร่
อายุ80
มาได้ยังมีแรงอยู่
ครับ
เขาเดินได้อยู่แล้วใช่ไหม
เดินไม่ค่อยได้ครับ
ด้วยเหตุผลล่ะ
ก็อย่างที่บอกขาอ่อนแรง
แต่เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็
คานเราก็ได้วะ
นั่นแหละครับ
มาแล้วเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวก็มากลับบ้านเดี๋ยวเขาก็มาแวะมา
เดี๋ยวมันก็มา
<laughs>
หาน้ำมนต์ก็เอายาหอมให้มันกิน
เดี๋ยวนี้ก็ไปกินอะไร
เอ็มันก็ดีขึ้น
แล้วไปบอกทิกว่าให้กินยาหอมกับน้ำมนต์
นั่นไป
แล้วกินได้ป่ะกินได้ป่ะกินเวลากี่ครั้ง
อ๋อ3 ครั้งครับ
ได้ 3 ถึง 4 ครั้งก็ได้ก่อนนอนกินตื่นมากินนะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องมีแรง
ยืนตอนนี้นั่งตัวตรงอยู่เลยพี่ชายยังงงเลยว่าเมื่อก่อนพ่อเอียงเอียงเอียงเหมือนจะนอนแล้วไม่รู้ตัว
เหรอ เมื่อกี้ไปไหนวะที่มันต้องให้เราเบิร์ดหัวมันตลอดเลย ไอ้ มันเมื่อตอนแรกมา
อันนี้พอเดี๋ยวนี้ตัวตรงแล้วนั่งตัวตรง
เหรอ
คือมีสติขึ้น
สาธุ แล้วได้ดูคลิปบ้างว่าพ่อ
อ๋อยังไม่ได้ดูครับพ่อไม่ได้ดู
ให้เขาดูเดี๋ยวให้เขาดูแล้วอธิษฐานมันจะหายเร็วขึ้น
ฮะอ๋อ ได้ได้
บอกดู
ครับ
แล้วฟังไปบ้างรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ฟังไปอธิษฐานด้วยอนุโมทนาด้วยอนุโมทนาด้วย บอกพ่อนะไอคนที่มันป่วยเนี่ยนะ
ครับ
ที่มันมารักษานี่นะให้พ่อเราเดี๋ยวว่าอธิษฐานขอให้มันหายป่วยเถิดและไอพ่อมันจะหายป่วยก่อนเลยพ่อเรานั่นแหละ
อืมใช่ผมก็อธิษฐานกัน
มันต้องส่งพลังจิตให้คนอื่นเขาแล้วมันจะมี
ครับ
feedback กลับมา เข้าใจป่ะทำบุญได้ทุกสถานการณ์
ใช่
เห็นคนอื่นเขาทุกข์อยากให้เขาพ้นทุกข์
เหมือนที่ผมถามหลวงพ่อเมื่อวานเมื่อวันพฤหัสนะที่ว่าเราถ้าจะช่วยพวกวิญญาณที่ถูกหมอผีกักขังนะครับเราจะทำยังไงได้บ้าง
เธอรู้สึกว่า
อยากช่วยเขา
มัน ก็ดีแล้วไงเธอก็มีจิตเขาเรียกอะไรวะ
สงสารเขามากเลยครับเพราะว่าพอเรารู้จากหลวงพ่อว่าพวกนี้พูดก็ไม่ได้ถูกกักขังถูกทรมาน
แสดงว่าเธออาจจะเป็นผู้รับผิดชอบประเทศชาติอาจจะเป็นเชื้อพระวงศ์ อาจจะเป็น พวกขุนนางเสนาอมาตย์ราชนิกูลราชทายาท มันก็จะต้องเป็นภาระความผูกพันว่าคนของเรายังไม่พ้นจากอันตรายเลยเราจะสบายใจได้ยังไงเข้าใจป่ะ เพราะมันก็ตอนนี้เขาจะมาสื่อสารเขาจะมาฟ้องเขาจะมาขอความช่วยเหลือใครก็ตามที่มารู้จากที่นี่นะมันจะส่งสัญญาณหมดเลยส่งอาการด้วย คิดถึงพวกผมมั่ง ไหนบอกว่าจะช่วยพวกผม ไหนบอกว่าจะกลับมาถอดถอนพวกผมนี่แหละมันจะตามมา คอยติดตามข่าวเดี๋ยวจะจัดเป็นระบบอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปเคลียร์กัน
เดี๋ยวผมจะรีบเอา
สาธุ อาจารย์เชษฐ์ว่ามา
<laughs> ระบบมาให้ครับหลวงพ่อ
ได้อธิษฐานนะ
จัดให้ระบบให้ดีกันเลยพ่อ
อะไรนะ
จัดระบบให้ดีกันละกัน
สาธุ
ของมันเป็นขึ้นเหนือล่องใต้มันมาทั่ว
ก็เป็นพวก เทวดาเขาก็จะมาแจ้งความก่อนว่ามันมีที่ไหน
แจ้งความแล้ว ต้องมีข้อแม้ด้วย ว่าถ้าเราขอไปหนึ่งว่าเรื่องปัจจัยค่า เดินทางค่าอะไรต้องมีให้
ไม่หรอกเราก็ถือว่า
ไม่เอาแต่ขออย่างเดียว
เทวดาเขาฝากฝังงานมาเราก็ถือว่าทำได้เท่าที่เรามีความสามารถนั่นแหละเขาไม่ไปทำเกินตัวหรอกเราก็มีปัญญาทำ แต่เราก็จะใส่ใจกับเรื่องของเขา วัน อาจจะมีพิธีไว้อะไรวะ พิธีอะไรวะเดี๋ยวกำลังวางแผนก่อน จะมีพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวจะบอกให้
พ่อบอกแล้วว่าจะมีพิธีเร็วๆนี้
ใครบอก
หลวงพ่อบอกครับเมื่อวันพฤหัส
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมีพิธีนี้
พิธีที่สีเทพอ่ะ
สีเทพมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ตั้งหลักให้ดีแล้ว เพราะมันนานมากพอ
สีเทพมันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่า
ก็นั่นไป
มันเขาเรียกอะไรวะ
เพราะมัน
มันก็ไปเปลี่ยนอุปนิสัยแล้วก็
เปลี่ยนนานมากแล้ว
ความคิดมันว่าเฮ้ย
สมัย <coughs> เมื่อก่อนนี่ไปทำให้ทีแล้ว
ที่มา
เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วทำให้ที
พอมันไปเปลี่ยนแบบว่าที่มันถืออยู่
ก็ไม่ได้นะ
ช่วยมันไม่ได้ พูดง่ายที่กอดไว้เนี่ย มันไม่ได้เป็นเพชรเป็นทองทิ้งไป พอมันไปกอดเอาก้อนหินก้อนกรวดอ่ะมันมีประโยชน์ไงและหนักถ่วงด้วย เหมือนกับไอ้พวกกอดผีไอ้พวกเนี้ย
ผมก็อยากไปครับที่นี่
ไอ้เนี่ย
อยากไปเหมือนกัน
ไม่จำเป็นจะไปนั่น
ไม่
อย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เขาฟ
นั่นไปั
งให้ดี
เคยคิดจะไป
ตอนเนี้ยฟังให้ดี ที่ไม่อยากให้ไปเพราะว่า เขาอ่ะยังไม่ได้เป็นคนเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม เขายังแบบว่าเฮ้ยเหมือนกับมันนับถือศาสนาอื่นไง
ใช่
แล้วเราก็ไปบอกเฮ้ยมึงนับถือผิดนะ
ใช่
มันก็อาจจะมีความรู้สึกว่าพวกนี้มันมาอะไรของมันวะ
ผมเกือบเลี้ยวเข้าไปหลายรอบแล้วครับศรีเทพ
ไม่ไปมันไม่มีปัญหาแต่ว่ามันไม่ได้ไปล้างระบบแต่หลวงพ่อมันไปล้างระบบมันไง
แต่ก็มีอะไรไม่รู้ดลใจไม่ให้เลี้ยวเข้าไป ใช่ใช่อืม
หลวงพ่อบอก มึงอะมันโง่ก็ไปด่ามันกันมันก็จะบอกว่าโง่ไง ถ้ามันดีมึงก็ต้องไปเกิดแล้ว มึงไปเชื่อมันได้ยังไงไอ้พวกนับถืออะไรที่บอกว่า แบบว่ามันจะช่วยมึงได้มันไม่ช่วยมึงหรอกมันช่วยมึงป่านนี้มึงก็ไปเกิดแล้ว แล้วก็ถอนใจว่าประกาศตัวให้ วิญญาณทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าไม่นับถือแล้วเหมือนกับสมัยก่อนไอ้พวกจดินสามพี่น้องที่มันบูชาไฟ
อืม
ปรากฏว่าพอมันฟังพระเจ้าเสร็จปั๊บมันก็บอกว่าอาจารย์เอ้ยเอาไฟคืนไปเลยมันก็ลอยน้ำไปเลย มันก็ทำพิธีว่าแด่นี้เป็นต้นไปขาดกัน นะคืนวิชาให้อาจารย์ไปขอหันหน้ามาสู่พระพุทธเจ้ามาขอบวชเขาก็เลยบรรลุธรรมไงถ้ามันยังบูชาไฟอยู่นะมันก็บูชาไปอีกไม่รู้กี่ล้านชาติ ตอนนี้มันก็บอกว่าไม่เอาละอาจารย์สามพี่น้องคนพี่มันก็เลยแบบว่า เอาเครื่องไฟแบบอาจารย์เอ้ย ทำมาตลอดไม่รอดอาจารย์เอาคืนไปดีกว่ามันก็ไปลอย และไอ้น้องคนที่สองมันอยู่ไอ้พี่มันอยู่ต้นน้ำใช่ไหม
ครับเห็น
ไอ้พี่มันอยู่ต้นน้ำมันลอยมาใช่ไหมไอ้น้องคนที่สอง เฮ้ย นี่มันของพี่เรานี่วะ
อ่า
เฮ้ยพี่เราเป็นไรวะ สุดท้ายมันก็ไม่รับ รู้ว่าพี่มันเนี่ยไม่เอาแล้วไฟเพยเอาพระเจ้าดีกว่า แล้วพี่มันก็เลย รวบไอ้คนที่สองก็เลยรวบรวมของลอยไปอีก ไม่เอาแล้วไปตามไอ้น้องคนที่สามมันอยู่ปลายน้ำอ่ะ เฮ้ยของพี่เราทั้งสองคนเลย ทำไมอ่ะเลิกบูชาไฟได้ยังไงวะ เขาต้องมีอะไรแน่นอนเลยแล้วมันก็ไปถามพี่มัน ไอ้ทั้งหมดมันก็เลย อธิบายมันฟังว่าเราไม่มีวันที่จะพ้นทุกข์ได้เลยหากเรายังบูชาไฟแบบนี้อยู่เพราะเราไม่ได้ฆ่ากิเลส เราไม่ยอมรับความเป็นจริงเราไม่อยู่กับธรรมชาติ เราไม่อยู่กับสัจธรรม อันนี้ไอ้น้องคนที่ถามก็เลย เห็นจริงด้วยแบบทั้งสามพี่น้องก็เลยแบบว่าลอยไปให้หมดเลยอาจารย์ เอาคืนไปให้หมดแล้วไม่เอาแล้วเพราะว่ากักขังเราไว้ด้วยกับพิธีกรรมอะไรที่ไม่เกิดปัญญา มีแต่ความเชื่อ ก็เลยมาบวชเป็นชฎิลสามพี่น้องในพุทธศาสนาช่วยให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองนี่คือการถอน ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไปล้มระบบมันนะแต่พระพุทธเจ้าเอาความจริงไปให้มันตัดสินใจเอง เราก็จะไปทำกับมันก่อนแต่ตอนไปทำนี่อย่าไป เดี๋ยวมันจะแบบไม่มีสมาธิมันจะ ไอ้พวกนี้มึงจะมาถล่มกูหรือไงวะ <laughs> มันต้องแบบว่า มันต้องแบบสบายใจหมายว่ามันเห็นกองทัพมาเยอะมันก็จะกลายเป็นว่า
ก็จะ
เฮ้ยมันต้องไปตีกันแน่นอนเลยใช้กำลังพระเจ้าไม่ใช้กำลังหรอกเขาใช้ปัญญาเขาใช้ความเมตตาเขาแบบ คิดดีๆถ้ามันดีป่านี้มันก็ต้องไปเป็นเทวดารู้ว่าเทวดาเขาอยู่ที่ไหนยังอยู่กันยังไง อ๋อมาอยู่ในก้อนหินอย่างเงี้ยอยู่ ในรูปปั้นสัตว์อ่ะมันอยู่ในรูปปั้นสัตว์นะแล้วมันคิดว่า นี่คือสุดยอดของชีวิตแล้ว เข้าใจไหมเลยก็ไม่อยากให้ไป
ครับ
เดี๋ยวมันมาตีพวกเธอมัน เข้าใจไหมว่า เพราะว่า มันจะมีประเภทแบบว่า มายุ่งอะไรกับสาวกกูวะเข้าใจไหม มันก็จะต้องหวงเด็กสมมติว่าเราเป็น
หวงบริวาร
ก็เรียกนะ เราเป็นไอ้นักเลงหัวไม้ไงแล้วอยู่ๆเราไปบอกไอ้
อืม
สมุนมันบอกว่า ไอ้ลูกพี่มึงอ่ะถูกตำรวจจับแน่นอนมึงจะติดคุกด้วยมันก็ ลูกพี่มันรู้มันก็ไม่ยอมเด้อมันก็บอกเออมึงมากล่อมลูกน้องกูได้ยังไง อันนี้คือเหตุที่ไม่อยากให้ไปนอกจากว่าไอ้ลูกน้องมันเนี่ยนะ แสดงตัวเลิกแล้วก็กลับมาหาพระพุทธเจ้าเงี้ยคราวนี้เราจะไปในฐานะว่าเราเป็นพวกเดียวกันเราเคยโง่เหมือนกัน <laughs> เราก็เคยโง่ไงเอาเราก็เคยโง่ไงแม่งกูถือไปหมดเลย อะไรก็ได้เอาให้กูรอดหน่อยมันไม่รอดหรอกมีแต่พระพุทธธรรมพระสงฆ์เท่านั้นเอง ตามนี้
ครับ
เราจะบอกอีกทีหนึ่ง เชิญอาจารย์เชษฐ์ มีอะไรจ๊ะ
ไม่มีอะไร
สาธุโมทนาด้วยบารมีจะเต็มแล้ว
นะทำตามหน้าที่
ทำตามหน้าที่
ทำหน้าที่
เพราะว่าเทพประจำตัวเขาก็จะต้อง
เราก็ทำ
สร้างบารมีเต็มที่
ไปเต็มที่ นี่ยังเหลืออีกอันหนึ่งเหลือตั้งอะไรอะ
หมด
ไซบุรี
ไล่ผี
ไซบุรีไม่เชิงไล่ผีหรอกวิญญาณเก่าแก่ทั้งนั้นอยู่
เธอนะ
สมัยหลวงปู่ทวดนั่น
ไม่เธอนะ ไม่ต้องไปไล่มันหรอก
ไม่ไล่เขาต้องการให้ไปขอให้ปลดปล่อยเขา
เธ อไปบอกว่าบุญเนี่ยนะที่ฉันมีเนี่ยขอให้พวกเธอได้ไป แล้วถ้าเผื่อว่ามันยังไม่พอที่มันจะไปก็ไปบอกว่า อาเงี้ย ขอพลังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เธอไป แล้วก็ และบอกว่า หลวงพ่อกิจมันบอกว่าฝากมาด้วย ไปบอกมัน มันจะโอเค มันจะรู้สึกว่าโอเคเพราะว่าถ้าไอ้พวกวิญญาณเนี่ยมันรู้ว่ามีใครจะมาที่นี่นะมันเกาะติดตัวไอ้พวกนี้เลยเพราะว่ามันต้องการแบบว่า มันต้องการ มาเพื่อจะใกล้ชิดแล้วบอกว่าเอาบุญไปนะหายเจ็บหายป่วยเพราะผีมันเจ็บนะ
ครับ
ผีบางคนบางตัวมันหิว มันเจ็บ
ใช่ใช่ครับ
มันปวดมันมืดมันบอดมันทรมานมันถูกขังไว้ด้วยเวทมนต์คาถา
ใช่
มันไม่มีใครเอาไปแกะมันออกหรอก เอาไปแกะให้มันก่อนให้มันหายเจ็บหายป่วย แล้วก็ให้มันตัดขาดจาก เวทมนต์คาถา คือต้องตัดไม่ตัดนะไปแก้ไม่หลุดหรอก
ใช่ครับ
และบางคนนะ ต้องไปทำสัญญาถอน สัจจะวาจาอีกเพราะว่าใหญ่เนี่ย
สองวัน
ข้าพเจ้าจะขอสวามิภักดิ์ มอบกายถวายชีวิต ข้าพเจ้า เห <laughs> มือนกับแบบหนังจีน เสร็จปั๊บมันจะออกมาไม่ได้นะเขาไปทำสัญญาไปบอกกับ ไปแจ้งความกับฟ้าดินอีก แล้วก็ต้องมี ผู้ใหญ่ที่แบบว่าการันตีว่าเอ้ยมึงไปหลอกมันทำไม
อืม
มึงไปหลอกให้มันยอมรับแล้วมึงก็ไม่ได้ช่วยมัน หมอมึงเขารู้แล้ว เขาขอเลิกมึง ฉีกสัญญาทิ้ง บางทีต้องทำตั้งครึ่งเดือนเนี่ย
ทำหลายอย่าง
ก็จะ
ทำหลายอย่างเพราะมันต้องหลายปีแล้ว มันต่อรองกันอยู่
นั่นแหละ
ถ้าจะมีปัจจัยมาให้ครบไม่ให้ทำ
อันนั้นแหละไม่บางทีก็มันปัจจัยกว่าจะ
เพราะมันต้องใช้มันใช้ทั้งกำลังคนหลายอย่างด้วยไว้นั่นด้วย
ไม่กว่าจะปัจจัยครบมันตายก่อนเอาแบบว่า
ก็ปล่อยมัน
หามัน ไปจุดธูปกลางแจ้ง ไปบอกฟ้าดินน่ะเข้าใจป่ะ
ปล่อยไปนั่นไปก่อน
บอกว่ามันให้มันไปจุดฟ้าดินนั่นแหละแล้วก็มันต้องมีคนบารมีด้วย
งานต้องใช้หลายคนยังไงนั่นอยู่
ที่ คนที่มีบารมีที่ไอ้วิญญาณไอ้เจ้าของสัญญาเนี่ยเขาได้รับประโยชน์แล้วเขาเกรงใจแล้วเขาก็หวั่นกลัวหวั่นเกรงด้วย มันเอาคนแบบกระจอกไปเจรจาด้วย <laughs> เอานักเลงข้างซอยไปเจรจากับแม่ทัพ นอกจากมันจะไม่สำเร็จแล้วจะถูกเบิร์ดอีก เข้าใจป่ะ
จะเดี้ยงกันหมด
มันต้องเอาแบบ
ไม่นั่น
ฮ่องเต้เว้ยแบบว่าไปถึงอ่ะโอเค แม่ทัพมันก็ต้องบอกว่า กูแพ้แน่ ไม่ยอมเดี๋ยว ราบเป็นหน้ากอง ดีไปจัดการไอ้พวกหมอผีเนี่ยไอ้พวกหมอผีที่ชอบทำของใส่คนเนี่ยส่งคืนมัน
เพราะตอนนี้มันเยอะมาก ตอนนี้มันมากมาก
เนี่ยแหละ ตอนเนี้ยมันเราไม่ได้จี้ผีแล้วผีไม่รู้เรื่องหรอก
ครับใช่
จี้ก็ส่งไปให้ไอ้หมอผีหมอผีมันก็ เห็นกูซวยแล้ว
เพราะตอนนี้มันหนัก
หมอผีมันเหมือนกับไอ้พวก ไอ้โจรน่ะไอ้พวกไอ้พวก นักโทษที่หลบหนีอ่ะ แต่ทางนี้เนี่ยมันมีหลักฐานแล้วไงว่ามันเป็นคนส่งมาเราก็จะสะกดรอยไปตามที่มันส่งมานี่แหละกลับไปหามันื
อืม อ ม
มันมีอยู่คนหนึ่งเนี่ย มาเล่นของใส่ไอ้ลูกสะใภ้มัน
อืม
มันคุมลูกสะใภ้มันมาเป็นสิบสิบปีเลย ลูกสะใภ้มันเบอร์เบอร์ว่องๆอะไรไม่รู้ว่ามันต้องดูแล ลูกชายมัน ไอ้มันมานี่เราก็จี้จี้ไป จี้จี้ไปไอ้พ่อผัวมันก็เฮ้ย ทำไมมันมีปัญหาไอ้พ่อผัวมันมีปัญหาพ่อผัวมันเป็น เขาเรียกอะไรวะหมอผีคุมผี ทั้งป่าช้า
อืม
ทั้งป่าช้านะ เสร็จปั๊บเราก็ทำไป 3-4 ครั้ง สุดท้ายไอ้นี่ก็หาย แล้วมันก็มาอีกเราก็ทำอีกทีหนึ่ง ไอ้พ่อผัวมันน่ะโทรมาเลยมันไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยมันอยู่ที่นี่ด้วยโทรเข้ามือถือมันแกอยู่ที่ไหนกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยกลับบ้านเลยนะออกมาเลยออกมาเลย สุดท้ายก็มารู้ว่า ไอ้หมอผีพ่อผัวมันน่ะ ถูกถล่ม
อืม
และสุดท้ายมันก็เลยบอกไอ้ลูกสะใภ้มันว่า ฉันให้ที่ดินแกกับ ผัวแกเนี่ยเอาไปอยู่ข้างนอกเลยอย่ามาอยู่ในบ้าน ผีในบ้านมันเศร้าหมองหมดมันเป็นหมอผี มันเป็นผู้จัดการคุมคน 2,000 กว่าคน
อืม
ทุกคนเนี่ยเชื่อมันหมดเลย
อืม
เดี๋ยวนี้มันใช้วิธีนี้นะขนาดไอ้ใครวะ ไอ้น้องไอ้อ่ะ ใช่ป่ะไอ้ลูกพี่มันเว้ย ไอ้ลูกพี่มันบอกว่าไอ้มันชื่อไอ้โอ โอแกเอา อะไรวะเขาเรียกว่าไอ้เหมือนกับน้ำมันชโลมอะไรเขาไม่รู้อ่ะแบบว่า เขาเรียกอะไรว่าไอ้ครีมอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นของผู้หญิงอ่ะ ผีอยู่ในตัวเลย เพราะไอ้หัวหน้ามันต้องการสะกดลูกน้องมัน ให้เชื่อฟัง และไม่ให้เด่นดังเกินมัน
อืม
เสร็จ บอกไอ้มึงขนาดออฟฟิศเล็กๆมันยังเล่นงานมึงเลยคิดดูดิ และไอ้ผู้จัดการคนนี้มันคุมคน 2,000 กว่าคน คนในโรงงานทั้งหมดนี่นะ
ฟัง
กลัวมันคนเดียว มันใช้วิธีนี้เว้ย
ก็ใช้วิธี
แล้วก็บอกว่าเธอรู้ได้ไง พ่อเป็นคนบอกเองพ่อมันตั้งโต๊ะผีอะไรก็ไม่รู้ มัน <laughs> ต้องไปสวดพอตื่นกลางคืนมันต้องไปปิดห้องแล้วก็ไปสวด
พวกนี้ต้องสวดเป็นเวลาป่ะครับหลวงพ่อ
มันต้องคือง่ายมันก็ต้องไปพูดง่ายมันต้องไปเส้นผี
ตามเวลา
ในป่าช้า บอกไปเส้นผีตามป่าช้าไง
6 โมงเย็น2 ยาม เวลาของมัน
อืม
แล้วตอนนี้ถึงเวลาที่นั่น บารมีทั้งหมด อยู่ที่หลวงพ่อทั้งนั้น ตอนนี้พลังทั้งหมดจะอยู่ที่หลวงพ่อทั้งหมด วาจาทั้งหลายที่หลวงพ่อลงมาจะตัดสินทั้งหมด อยู่ที่หลวงพ่อคนเดียว
ไม่เราไม่ไปยุ่งกับมันไง
หลวงพ่อไม่ต้องยุ่งฮะหลวงพ่อแค่บอกแค่นั้นเอง
แต่ว่าถ้าใครมาเนี่ย
นะฮะ
มึงไม่ออกไปก็แสดงว่า
คือ เขาลงความเห็นแล้วว่านั่นที่นี่อย่างเดียวแห่งเดียว
ท้าทายอำนาจ รัฐ
ที่นี่มาสอน
เราเป็นรัฐบาลเข้าใจเปล่า
ที่นี่คือศาลอย่างเดียวศาลที่เบื้องบนให้ ทำหน้าที่ที่นี่
เราไม่ไปยุ่งกับเราไม่ไปยุ่งกับชาวบ้านเขาหรอกผีเข้าผีออกก็เรื่องของมันไปแต่ถ้ามันมานั่งเนี่ย
ก็
ไม่ได้
หน้าที่
คือถ้าบอกว่ามีพูดง่ายคุณขึ้นมาโรงพักแล้วเนี่ย
ใช่
ตำรวจรับแจ้งความแล้วเนี่ยจะไม่ปล่อยคดีให้ลอยนวลหายไป ทุกอย่างจะต้องได้รับ ความยุติธรรมนั่นแหละไอ้หมอผีเนี่ยมันจะซวยแล้ว เพราะมันจะเด้งกลับไปหาหมอผีแล้วหมอผีมันจะป่วยนะ
ตอนนี้จะย้อนกลับ ตอนนี้จะย้อนกลับไปหมด
หมอผีมันจะเริ่มกูออดออดแอดแอดทำไมวะ กูสั่งผีผีไม่ค่อยเดินทาง แล้วทำไมกูหมดเรี่ยวหมดแรงมันจะหมดเรี่ยวหมดแรงก่อน แล้วมันจะไม่มีสมาธิมันจะแบบว่าเดี๋ยวจิตใจมันจะหวาดกลัว มันจะแบบ เฮ้ย เฮ้ย พอจิตใจมันเริ่มหวาดกลัวปั๊บนี่นะของมันตกทันทีเลย
จะวิ่งก็หาตัวมันเอง ของเนี่ยมันทำทั้งหมดจะวิ่งก็หาตัวมันทำ
มันหมดเลยมันจะส่งอะไรไม่รู้ มันก็แบบว่าเอ้ยมันจะส่งของที่แบบว่ามีอาคมมา มันส่งควายมากูก็ส่งควายยักษ์ไป <laughs> ควายมันก็เข้ากับ มดมันก็เลยแบบว่า กูตายแน่ มันก็เหมือนสมัยหนึ่งอ่ะ พระราหูอ่ะเขาก็คิดว่าเขาเจ๋งอ่ะเขาก็ใหญ่ เฮ้ยเราตัวใหญ่อย่างนี้เนี่ยนะเราจะไปหาพระเจ้าได้ยังไงในเมื่อพระเจ้าตัวเล็กนิดเดียว เราจะเสียศักดิ์ศรีเราพระเจ้ารู้ใช่ไหมโอเค แปลงกายเป็นนอนสีหสายญาติตัวเบ้อเริ่มเลย แต่ว่าพระราหูไม่รู้ไงเขาก็บอกว่าไหนล่ะ พระพุทธเจ้าอยู่ไหนล่ะ พระเจ้าบอกเราอยู่นี่ไงไอ้พระราหูตัวแค่นี้ ตายแล้วกู สยบ มันสู้ไม่ได้นี่เขาเรียกว่าปางสีไสยาสน์นี่คือปางคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองใหญ่
อื
แต่ปางเนี่ยใหญ่กว่านอนได้ไม่ต้องนั่งคุยกันนอนคุยกับมัน
เราก็นึกว่า
พระราหูเลยโอ้ซีโรลาบไม่ไหวแล้ว
วัดชัยมงคล
นั่นแหละที่ไหนนั่นแหละ
ใช่พระพุทธเจ้าโห ใหญ่จริงไม่ไหวไม่ไหวแล้วพระเจ้าพา พระราหูนี่นะที่ว่าเจ๋งใช่ไหม อมจันทร์ใช่ไหมอมอาทิตย์ใช่ไหมเดี๋ยวจะมาแซวเราอีกอมจันทร์ พาขึ้นไปบนชั้นพรหม พาขึ้นไปชั้นพรหมนะว่าตัวเล็กนิดเดียวแอบอยู่หลังพุทธเจ้าพวกพญาพรหมเขาใหญ่ไง พระพุทธองค์พาใครมาหลบหลบซ่อนๆตัวเล็กนิดเดียว พระราหูอาย มันคนละระดับมันคนละเกียร์ เข้าใจป่ะ อันเนี้ย เอาไว้ พระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ไปอยากจะไปเบ่งหรอก เอาไว้ ทำให้พวกนี้มัน ลด ความอหังการแล้วก็ลดพยศลง
ที่อะไรทั้งหลายให้
พอเราสมมติว่าเราใหญ่ใช่ไหมกล้ามเราโหกูใหญ่ที่สุดแล้วมันมีไอ้พวกนักกล้ามมาแค่นี้กูก็ต้องหงอย เขาใช้วิธีนี้กันตามนี้สาธุ